ดวงชะตาวันที่ 27 ตุลาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้คือวันที่ปัญญาและคุณธรรมนำทางสู่ความรุ่งโรจน์อย่างแท้จริงสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี เนื่องจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประจำวันเกิดของคุณกำลังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ทรงพลังอำนาจที่สุดคือมหาอุด 5 ส่งผลให้วันนี้เป็นวันที่ดีเลิศในทุกๆด้าน เปรียบเสมือนมีเทพยดาคุ้มครอง และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้ทาง ไม่ว่าจะคิดหรือทำสิ่งใดก็มักจะประสบความสำเร็จ มีแต่ความเจริญก้าวหน้า และได้รับการสนับสนุนจากทุกทิศทุกทาง เป็นวันที่สติปัญญาจะเฉียบแหลมเป็นพิเศษ และคุณธรรมความดีที่เคยสร้างสมมาจะปรากฏผลให้เห็นอย่างชัดเจน การงานจะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้บังคับบัญชาให้รับผิดชอบงานชิ้นสำคัญ ซึ่งไม่เพียงแต่จะสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี แต่ยังจะสร้างชื่อเสียงและเกียรติยศให้คุณในระยะยาวอีกด้วย สติปัญญาของคุณในวันนี้จะเฉียบคม สามารถมองเห็นทางออกของปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างง่ายดาย เป็นวันที่ดีเยี่ยมสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การศึกษาต่อ การสอนหรือถ่ายทอดความรู้ และการวางแผนกลยุทธ์ในระยะยาวให้กับองค์กร การเงิน สถานะทางการเงินมีความมั่นคงสูงมาก มีโอกาสได้รับผลประโยชน์หรือเงินก้อนใหญ่จากการลงทุนระยะยาว จากมรดก หรือจากธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การตัดสินใจในเรื่องการเงินหรือการลงทุนในวันนี้ ซึ่งผ่านการไต่ตรองด้วยสติปัญญาแล้ว จะให้ผลตอบแทนที่ดีและยั่งยืนในอนาคต เป็นวันที่เหมาะสำหรับการวางแผนทางการเงินเพื่อความเกษียณ หรือเพื่อความมั่นคงของครอบครัว ความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ตั้งอยู่บนรากฐานที่แข็งแรงของความเข้าใจ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน และมีเป้าหมายในชีวิตร่วมกัน เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสงบสุข มั่นคงและมีความสุขอย่างแท้จริงสำหรับคนโสด วันนี้เป็นโอกาสทองที่จะได้พบเจอกับคู่บุญบารมี หรือคนที่จะเข้ามาส่งเสริมชีวิตของคุณให้ดียิ่งขึ้นไปอีก คนที่เข้ามามักจะมีคุณธรรม มีความรู้ความสามารถ และมีสถานะทางสังคมที่ดี อาจได้พบเจอกันในแวดวงการศึกษา สถานปฏิบัติธรรม โรงพยาบาล หรือในที่ทำงาน สุขภาพ สุขภาพโดยรวมอยู่ในเกณฑ์แข็งแรงดีเยี่ยมทั้งกายและใจ แต่ด้วยความสุขสมบูรณ์ในชีวิต อาจทำให้เพลิดเพลินในการกินดื่มจนเกินพอดี ซึ่งอาจส่งผลให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ ควรใส่ใจควบคุมอาหารที่มีไขมันและน้ำตาลสูง และหาเวลาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อรักษาสุขภาพที่ดีให้ยั่งยืน อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคเพียงเล็กน้อยอาจมาจากการยึดมั่นในหลักการและเหตุผลของตนเองมากเกินไป จนอาจทำให้ดูเป็นคนขาดความยืดหยุ่น หรือไม่ประนีประนอมในสายตาของผู้อื่น บางครั้งการผ่อนปรนในเรื่องเล็กน้อย อาจช่วยให้งานใหญ่สำเร็จได้ง่ายขึ้น คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงาน เมื่อคุณได้รับโอกาสที่ดี ควรแบ่งปันความรู้และโอกาสนั้นให้กับทีมงานหรือผู้บังคับบัญชา การเป็นผู้ให้จะยิ่งเสริมสร้างบารมี และความน่าเคารพนับถือของคุณให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้น ด้านการเงิน นอกจากการวางแผนเพื่อความมั่งคั่งของตนเองแล้ว ควรพิจารณาการทำบุญหรือบริจาคทรัพย์ เพื่อช่วยเหลือสังคมหรือผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า ซึ่งจะเป็นการสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่ และต่อยอดบุญบารมีได้ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ควรแสดงความรักความเอาใจใส่และความขอบคุณต่อคู่ชีวิตของคุณอย่างสม่ำเสมอสำหรับคนโสด ควรเปิดใจให้กว้างและให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้คนใหม่ ๆ ที่เข้ามา ด้านจิตวิญญาณ วันนี้เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติธรรม การทำสมาธิ หรือการฟังธรรมเทศนา พลังงานของดาวพฤหัสบดี 5 จะช่วยให้จิตใจสงบและเข้าถึงสภาวะธรรมได้ง่ายขึ้น การปฏิบัติตนในช่วงเทศกาลกินเจ จะส่งผลบุญให้คุณอย่างมหาศาล